รวบแยม ธมลพรรณ์-สามีเปิดเว็บพนันเว็บโป๊ยึดทรัพย์กว่า 700 ล้านบาท วันที่ 16 ธันวาคม 2565 พลตำรวจโทจิรภพภูริเดช พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแถลงจับกุมเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ www.ufa24h.net และเว็บไซต์ที่เผยแพร่ภาพยนตร์การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลละเมิดลิขสิทธิ์และภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาลามกอนาจารผ่านเว็บไซต์ hd.star4k.com โดยจากการตรวจสอบเส้นทางการเงินของทั้งสองเว็บไซต์พบว่านายภูมิพัฒน์หรืออ้ำประเสริฐวิทย์อายุ 42 ปี และนางสาวธมลพรรณ์หรือแยม พานุชิตพุทธิวงศ์อายุ 40 ปี สามีภรรยา เป็นผู้ได้รับผลประโยชน์จากการเก็บค่าสมาชิก และจัดให้เล่นการพนันผ่านระบบอินเทอร์เน็ต โดยมีนายเชษชัยหงคำอายุ 38 ปี เป็นผู้คอยถอนเงินสดที่ได้มาจากเว็บไซต์ดังกล่าว เจ้าหน้าที่จึงรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายจับ และหมายค้นจากศาลอาญา ก่อนจะเข้าตรวจค้นบ้านพักของผู้ต้องหาที่ย่านอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี พร้อมจับกุมผู้ต้องหาทั้ง 3 ราย ตามหมายจับศาลอาญาลงวันที่ 13 ธันวาคม 2565 ข้อหาร่วมกันเพื่อประสงค์แห่งการค้าทำให้แพร่หลายโดยประการใดๆ ซึ่งรูปภาพ ภาพโฆษณา รูปถ่ายภาพยนตร์หรือสิ่งอื่นใดอันลามก ร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนันหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวน โดยทางตรงหรืออ้อม ให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์และร่วมกันฟอกเงินค่ะ พร้อมกันนี้ได้ตรวจยึดของกลางรถยนต์ 13 คัน มูลค่ากว่า 200 ล้านบาท มีรถซุปเปอร์คาร์ยี่ห้อดัง 6 คัน เช่น Lamborghini Ferrari McLaren Porsche Benz BMW รถกระบะ 1 คัน และรถจักรยานยนต์ 2 คัน เงินสดไทยและสกุลเงินต่างประเทศประมาณ 42 ล้านบาท นาฬิกาหรูกระเป๋าแบรนด์เนม เช่น Hermes Louis Vuitton จำนวน 50 ใบ คอมพิวเตอร์ 5 เครื่อง โทรศัพท์มือถือ 18 เครื่อง สมุดบัญชีธนาคาร 44 เล่ม บ้านพักหรูอีก 4 หลัง รวมมูลค่ากว่า 700 ล้านบาท ผลการตรวจค้นเจ้าหน้าที่พบหลักฐานบัญชีลูกค้าผู้เล่นพนันกว่า 40,000 ราย ยอดหมุนเวียนต่อเดือนประมาณ 7,000 ล้านบาท เมื่อตรวจสอบข้อมูลการเสียภาษีเงินได้ย้อนหลังของผู้ต้องหาทั้ง 3 ซึ่งไม่พบแหล่งที่มาของรายได้อื่นที่เพียงพอ ต่อการซื้อทรัพย์สินที่ตรวจยึดมาได้แต่อย่างใด จนทำให้เชื่อได้ว่าเป็นเงินที่ได้จากการจัดให้มีการเล่นพนัน หลังจากนี้ก็จะประสานปปง.เข้ายึดและอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดต่อไปค่ะ